XD ว้าวอย่ามึงก็เถิบมึงก็เถิบ XD เดินมาถ้ามึงหนีก็ตะเลิดก็ตะเลิดอะนาทีนี้กูจะเกิดถ้ามึงหนีเปล่าว่ามึงที่ตัวมีระเบิด Let's get it ถ้าเกิดมาเล่นกับกูมึงคงจะ
เลย
โยกไปเยอะๆหน่อยโยกไปหลัง
พี่ไม่ใช่แค่หลอกมันนะหลอกเราด้วยเนี่ยกูก็ตกใจ
เฮ้ยเงินเขียวเป็นเงินดำนะเว้ย
วาฮาร่าแม่งลันดีว่ะ แม่งงัดบ้านตลอดเลย ส่งออฟไลน์เลย
พี่เบย์ก้มหัวหน่อยพี่ชาย
ยังไม่ได้อะน่าจะใกล้ได้แล้วมั้ง
อะไรได้
ต้นหมดยังวะ
หมดยังยังไม่หมดหรอ
เฮ้ยมึงยังปิดไม่หมดกันอีกเหรอ
นี่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเฮ้ยได้ก่อนข้างนอกอะเฮ้ยข้างนอกอะ
มีเกาะปะน่ะ
อย่าไปเลยอย่าไปเลย ต่อยเด็กครับน้องชายเต้ยต่อยเด็กครับน้องชาย
จะตาย
สนับสามดิพี่ชายผมโอ้โหสไลด์ลงสไลด์ลงสไลด์ลง
เฮียคนสุด
มาพี่โจอย่าฝืนอย่าฝืน
ยัดกันยังไงตาย
เรียกกันทำได้ไงวะ
เออแต่ช่วงนี้แม่งออฟไลน์หายไปเลยเนาะ กันบ้านอะ
ไว้ข้างหน้าบ้านนะ
เฮ้ยไอ้ผันหายไปไหนอะไอ้ผันไม่มาอีกแล้วเหรอวันเนี้ย
ไอ้ผันมันออกตลอดไม่มาแล้ว
เฮ้ยพี่ดักที่สองเหลี่ยม
โก้ไปไปไปสไลด์ลงมา
ทิปหน่อยทิปหน่อยทิปหน่อยทิปเลยทิป
เอาเล่นไปทีละคนทีละคนเฮ้ยทีละคนเป็นไหมเฮ้ยทีละคนเป็นไหมเฮ้ย
เฮ้ยไม่เนี่ยคนไหนจะพูดก็คุย
เฮ้ยมึงคุยกันดิเฮ้ย
คุยหน่อย
คุยดิเฮ้ย
คุยหน่อยคุยกันหน่อย
บูทกูยัดเลยตายมันตัวเดียวมันปิดอะไรยากนักวะคุยกันมึงคุยกันดิมึงคุยกันดิ
แปลกว่ะนี่ขนาดกูยังไม่ได้ลงไปเล่นเลยเนี่ย
กินข้าว
สู้เขาเว้ยสู้เขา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 
ทำไมมันยากมันเย็นขนาดนั้น
เอาดิเอาดิ
สู้สู้สู้
เอาดิ
สู้
เอาดิมึงยากมันเย็นอะไรขนาดนั้นเฮ้ยเฮ้ย
เกวง
เฮ้ยเอาดิ
ก๋วยเตี๋ยว
เอ็กดีสู้ไม่สู้
อย่าไปเลยลำอยู่อย่าไปเลยลำอยู่อย่าไปเลยมีเกิดอีกแล้ว
อ่ะเควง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 อ่ะมึงลองดูมึงดู
เล่นกันสองคนปิดตัวชุบเล่นกันสองคนสวย
กูจะหมด
มันจะโชว์อะไรดูกูอะไร
งัดยังงัดได้ยัง
เหมือนแม่งบอกซ้ายไปซ้ายบอกขวาไปขวาเอ๊ะมึงดูตัวบนเซโน่ดิ
ต้องแบบ
เอ๊ะมึงเห็นปะ
หัดปิดตัวชุบก่อนเลยกูว่า
เซโน่สปอยเลอร์แหวกอะ
หัดปิดตัวชุบหัด
ดำแดงอะ
หัดคุยกันก่อนเลยตอนเนี้ยหัดแบบเปิดไมค์คุยก่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวกูเล่นเองสองคน
ไม่พี่จีฟังเพื่อนไฟกันไอ้เหี้ยบอลนั่งเม่อพี่เนี่ย
พี่ผม
เพื่อนไฟกันกูก็นั่งจกเหมือนกันแหละไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งโคตรเยอะปิดเขาไม่ได้
ผมนั่งจกอ่ะเผื่อ
เอ้ยเดี๋ยวฝึกคนในแก๊งปิดตัวชุบก่อนเลยพี่ ฝึกให้มันคุยกันก่อนเลย
ไม่ต้องฝึกแล้วทิกมงทิกใหม่ไอ้เหี้ย
มันข้ามขั้นไปหว่านั้นอะ Yes
ละปะ
สรุปด้วย
รอให้มันเข้า
สวยสวยสวย
ถ้าเป็น
ลูปตอน28 28ชิโร่จะลงนะ
ผมงัดดอกเดียวนะบอกก่อน
เฮ้ยเหมือนมีเขาอยู่บนรถนะ
Yes มาไหนใครบอกงัดออกสปงสปริงกันเยอะไหนดูซิ จริงปะนะ จริงปะจ๊ะ Yes Yes โทรศัพท์อีกแล้ว แล้ววันนี้ผมจะไม่งัดแตกสักกล่องเลยคอยดู วิชากลับมาแล้วไง นั่นเป็นไง ไม่มีหวะไม่มีหวะพลาดอ่ะไม่มีหวะ โอ้โห ปูนหนึ่งถุงท้วน เชี่ยมาจัดซอมาจัด ร่างสมัยงัดบ้านมัลติเวิร์สกูมาละกันนั้นแหละ งัดแบบไม่มีพลาด ประกาศเริ่ม story ระหว่างโอเวอร์เฮกเตอร์ โอ้เดี๋ยวนี้แก๊งในวันนี้เขา run กันตลอดเลยเนอะ นี่เดี๋ยวมีตีเดี๋ยวมีตีอีกละ ก็คือคุยไว้ว่าไม่พลาดอะแต่ถ้าพลาดก็คือแชทแม่งพร้อมซ้ำอะ <laughs> แค่นั้นแหละ นี่เว้ยต้องเพิ่มไฟให้คนในแก๊งรวมถึงตัวผมด้วย ไฟตอนนี้ผมไม่ได้อยากดันอาวุธส่วนตัวหรอกครับอยากให้น้องๆมัน มี passion อย่างนี้ดีกว่าปืนครบทุกกระบอก คนดูว่าเท่ไหมอ่ะ ไอ้เหี้ยเวลามีคนถามXD ปืนกี่กระบอกอ๋อครบทุกกระบอก เหมือน <coughs> โอเวอร์สมัยก่อนอะสมัยวอตอะปืนครบ40อะ ที่ผมเห็นมาไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว ให้พี่เพิ่มไฟไหมล่ะเอาเบอร์น้องๆมา <laughs> โอ้ไม่อันนี้มันน่าจะเป็นเพิ่มไฟในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพี่ เดี๋ยวแจกเบอร์ลงกลุ่มดิดลับทุกคนอะไอตัวไหนไม่มาเดี๋ยวกูกระหน่ำซูเปอร์เซลอะ ไม่ออก ไอหุ่นใช่ไหมไอเหี้ยไม่มาดีนัก <laughs> ตัวดีเลย มึงอยู่ไม่สุขแน่แค่นั้นแหละถ้ามึงไม่มาไอ้ดอบอะ เฮ้ยอุ้ยจริงด้วยหลังนี้มันออกสปริงจริงๆด้วยแหละ งุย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 เปิดหัวมาก็ดีเลยหลังแรกวันนี้ เอาละ หรือว่าจริงๆแล้วมันจะออกหลายทีแล้วแต่ว่าไอ้กล่องที่เรางัดพลาด <laughs> มันเป็นสปริงวะ ถ้าเรางัดไม่พลาดเลยโอกาสออกก็จะสูงถูกปะล่ะ ตอนเนี้ย ขาดบาเรียวใช่ไหมจะตี Slender ได้ ถ้าตี Slender ติดก็ปืนพร้อมขึ้น1กระบอกพร้อมกล่องตี250กล่อง โอเคไม่เป็นไรครับได้สปริงแล้วครับหลังนี้ อุ้ย ชิบหายแล้วต้องไม่เมมเลย สวย แล้วไม่พลาดว่ะแล้วไม่มีพลาดว่ะ อุ้ยเอดี กลัวกูไม่ชุบเพื่อนไงวะ แล้วก็ได้ขายคนในแก๊งก็เซ็ตพร้อมขึ้น20 ล้านอ่ะ
ได้อะไรไหมซอ
สปริงครับพี่ชาย
ว้ายหวานเจี๊ยบ
มันปล้นไม่ได้ใช่ไหมผมจะได้ไม่ต้องเก็บ
งัดเสร็จอย่างไรนั่นอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่แน่ใจมันโดนโจรปล้นได้ซอเก็บก่อน
ว่าไงนะเบต้า
ไม่รู้ว่าหลังนี้มันหน่วงนานไหม
ทำไมอ่ะมีคนงัดไปยัง
มันยังงัดไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปลอง
งัดได้ยัง
พี่ว่าหลังเขื่อนได้ก่อนหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่หลังในผมงัดละได้สปริง
เอาดี
ใช่แม่งหลังแรนดัมนี่แม่งแบบ
ตีเซเลนเลย
วันนี้มาจาก
ไม่ผมไม่มีบาเรียวไงพี่มีบาเรียวไหมล่ะเอามาดิ
มี
เอามาดิลองไหมล่ะ
แล้วแต่เองไง
คนละเอางี้ถ้าตีติด พี่จ่ายผมแค่10 ล้าน ผมแถมเฟรมให้
ใครไม่
ตีไม่ติดไม่ต้องจ่าย
ครับจะจัดให้20สายมีครบทุกคน
แม่ลอง
โฆษณานี่แม่งน่าดึงดูดชิบหายเลยพากูไป โฆษณาแต่เมื่อคืนโฆษณาแบบนี้
โฆษณาอะไรวะ
พวกเราดวงดีจัดเลยนะ
นี่ไงดึงดูดให้ตีอ่ะตีไง
อ๋อเฮียก็อยากคนในแก๊งมีไฟ
ไปดิเบลล่าง
พี่ลงก่อนพี่ลงก่อน
วาฮาร่าปืนหนึ่ง
ลองแล้ว
เก็บสปริงก่อน
ใช่ เฮียวอลบัก
ลองกันดูดิ ก็ถ้าตี Slender ติดพี่จีพร้อมขึ้นปืนอะ เสร็จแล้วก็ให้เขาไปบวกกันเอาเอง เอาไว้ถึงบวก3อ่ะบวก3เสร็จก็ค่อยเดี๋ยวช่วยยับยับยับดันให้ ผมว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ยตลอด เฮ้ยแต่ว่า กุญแจดิประเด็นถ้ากุญแจหมดอะทำไม่ได้ตอนนี้กุญแจมันยังเหลืออยู่ไง เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว จหลุมนะจหลุมนะ แสดงว่าหลังแลนดำก่อนหลังเขื่อน แต่ถามว่าเลดคีตอนนี้ก็ถูกนะครับผมว่า ถูกนะตอนเนี้ยไม่ได้แพงนะแล้วก็ผมเหลือไอ้นี่อยู่อะเหลือสว่านเอาไว้ขุดอะ โอกาสออกเลดคีก็เยอะ แล้วก็จะยังมีเหลืออยู่ เรื่อยๆมีเรื่อยๆไม่ยาก แต่ผมว่าทำอย่างนี้ก็ดีครับมันคนในแก๊งมันเข้าประเทศมามันจะได้แบบ มันมีอะไรทำบ้างหน่อยไงไม่ใช่แบบเข้ามามันก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรถูกปะล่ะ มันก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาทำไมอ่ะ แต่นานแล้วนะเราไม่ได้มาตีงัดบ้านอะไรอย่างเงี้ยแก๊งเราอ่ะ โอเคสวย เฮ้ยแต่หลังนี้แม่งเกลือนะเว้ย หลังนี้ไม่เคยงัดได้อะไรดีๆเลยอะส่วนใหญ่จะมันจะไปออกหลังแลนดำ รอซ้ำเลยครับไม่มีพลาดนะรอบเนี้ย คือเมื่อวานที่มันพลาดบ่อยๆคือมันไม่ได้งัดนานแค่นั้นเอง เนี่ยดูดิเอาทีเดียวเลยอะเทคเดียวอะเอาดิ โอ้โห กลิ่นแปลกๆว่ะหลังเนี้ยแม่งลางไม่ค่อยดีเลยว่ะ ขอสปริงอีกสักอันอะเพราะว่าผมว่าสลักเลยที่มันจะขาดอะคือสปริง แล้วมันเป็นชิ้นส่วนที่มันแพงที่สุดละ ซอเราบอก map ที่ซอเล่นสนุกจัดนาน เป็นไง มันเพลินละสิ ใช่ไหม โนมันโนก หลายคนที่มันไม่เคยเล่นมันโอ้อะไรมันจะไปสนุกอะไรวะ พอไปลองเล่นเองเท่านั้นแหละ ติดงอมแงม เอาผมหมดไปประมาณ 3,000 แล้วอะไอ้เหี้ยกับเกมนั้นอะ ไม่ออกจริง ๆ ว่ะคนดู ไอ้เหี้ยหลังเนี้ยแม่งสวยจัด แล้วน่าจะได้อีกหลุมหนึ่งป่ะ น่าจะได้อีกหลุมหนึ่งแล้วก็รีประเทศหลังรีแล้วก็ต้องรีบเข้ามา แล้วยาวๆนี่เรื่อยๆงัดบ้านเรื่อยๆ เอาจนกว่าจะหมด โอเค เพื่อนไปไหนหมดแล้วอะพี่
เพื่อนไปหมดแล้วสอง
รอประชุมไม่ใช่หรอซอมารอประชุม
ไปเซ็ตของน้องรอประชุมอยู่
แต่บ้าซอหลังเนี้ย
เอาเป็นว่าประชุม 2 ทุ่มครึ่งก็ได้พี่ หลังซีซีอะหลังซีซีดีกว่า
แล้วไม่ไอหลังนี้ได้แล้วปะ
ไม่ได้ครับเกลือ
เซตของเบลล่างเซตของเบลล่าง
มาดิเบลล่างดิเบลล่างดิ
ไอ้การันเซตของเบลลี่เหรอน้องชาย
เออซอแต่หลังเนี้ยพี่จี
เฮ้ยชนไม่รู้จักขอโทษเหรอ
ล่ำดิพี่ชายล่ำดิ
เออได้สัตว์กูไม่ชอบด้วย
สีส้มๆด้วย
เท่าไหร่พี่
ประมาณ 6M อะ
6 ถึง 8 6 ถึง 7นะ
อันเดียวอะนะ
6 ถึง 7ประมาณเนี้ยใช่ใช่ใช่
พี่เลนอยู่ไหนอะพี่เลน
ทำไมชนไม่รู้จักขอโทษอ่ะ
ขอโทษครับพี่ภาพผมไม่เห็นชนนะครับ
โอ้ย
ไม่ก็คือเมื่อกี้เราชนแล้วเราไม่รู้จักขอโทษเลยอ่ะลงดิ
ครับพี่
เป็นไรอ่ะทำไมชนไม่รู้จักขอโทษอ่ะ
ภาพผมไม่ได้ชนครับพี่
เฮ้ยเราจะอ้างแบบนั้นไม่ได้เว้ยเราก็เห็นอยู่
ผมไม่ได้เห็น
พี่บอลกลัวสุด เฮ้ยพี่บอลพี่บอลพี่บอล
พี่เห็นชนไหมพี่แท็ก
ไม่ใช่ภาพ
ผมไม่เห็นขอโทษครับ
กูเห็นมึงกระตุกหลายรอบแล้วเว้ยประเด็น
ไม่แต่ว่าภาพพี่อะมันเห็นว่าชนไง